โอ้
ปลานิลตัวหนึ่ง
สองตัวก็ โอ้ปนี้เงี้ยก็ได้เจ้าดีก็มู <laughs> เวลาหมานก็มูจุ้ย ปลาจุ อุ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม ต้องถึกป่าเท่าจุ ว่าแล้วป่ะ มันขึ้นไม่รู้ว่า ง้อถึกป่า สวัสดี FC ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทย นี่มันลุ่นเซียนยอถ่ายเคลื่อนป่าสักนะครับ วันนี้วันที่8นะครับ วันนี้วัน เลือกตั้งเลือกสส หลังเลือกตั้ง ก็มาวัดดวงกัน ถึงไม้ก็เที่ยงพอดีนะครับมันมาฮอดไม้ เดี๋ยวมาลุ้นกันจะหมานไม่หมานเซนลี่เซนจู้ยายลาสามเซนยอ เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกัน ลงไปครับสำหรับเซนยอ มีปลาหรือไม่มีไม่รู้นะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวยอแรก ฟาว ลุ้นยอต่อไป ลุ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีปลามาเข้ายอ ยกแบบวัดดวงครับไม่มีอาหารมีเหยื่อล่อ มาแล้วครับปลาตะเพียน ประเดิมแล้วตัวแรก ยอสอง ลาอยู่ด้านนั้นนะครับยายลา ได้ตัวยังยายลา
ปลาอย่างนี้นั่น
ปลาบ่อนอยู่ปลาจุ๊ ปลางั้นถึงจุ ปลายังอยู่มุ้งกันนะ ปลาถึงเบ็ดตึง ยังอยู่รอฟัง ยายลาอยู่มุมนี้ เจนลี่อยู่ด้านนั้นนะครับ เจนลี่
สองตัว
ปลายังไง เวลาประเดิมแล้วครับ เซนลี่ประเดิมนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรอยู่ไกลเหลือเกิน ซูมเอา ตัวที่สองครับของเซนจูตะเพียน ตะเพียนก็จะเป็นไซส์5 เซนนะครับ 4-5 เซน6 เซนก็คา วันนี้ลงยอ4 เซนนะครับแบบศอก นี่นะครับไม้กว้างวัดดวงเอา ไม่รู้ปลาอยู่มุมไหนของน้ำนะครับ มาแล้วอุ้ยข้างนอกดูถือข้างนอก ลักษณะ ปลามุดใต้ยอหรือไม่ก็วางยอทับปลานะครับ เข้าเหงือกหลุดซ้ำเกาะเหงือก ถ้าเกาะคีบหลังอยู่นี่เกาะเหงือก เซนลี่ปลาใกล้เซนลี่ครับ เซนลี่ปลาเข้าดีตะเพียนสอง หมายกว้างๆขนาดนี้ก็นี่แหละครับดวงไม่รู้ปลาจะมาตอนไหนแล้วครับวัดดวงอย่างเดียว นู่นน้ำ ลุ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับสำหรับเซียนยอเป้าหมายลุ้นไปเรื่อยๆด้านนี้ก็เหมือนกันครับกว้างเหมือนกัน กว้างมาก นะครับน้ำยัง เยอะอยู่แต่ก็ลดลงทุกวันครับช่วงนี้ ลุ้นไปเรื่อยๆ
ที่เขาขามร่องทางมาอยู่นี่ล่ะ
มายังไง ฝูงปลาตะเพียน4 ตัว เริ่มมีลมแล้วครับ แต่ก็ลมไม่แรงมากพอสู้ไหวถ้าขนาดนี้ นะปลา มาแล้วตะเพียนตะเพียน โอ้ลมพัดลมพัดตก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  เพียนหนึ่งตัวตะเพียนอ้วนดีนะ เกาะยัง โอ้ลม ตอนนี้เริ่มลมแห้งแล้วครับ เพียนสองตัว อันนี้ลุ้นไปเรื่อยๆครับจะเจอปลานิลไหมปลานิลใหญ่ไหม เก็บปลาตะเพียน ปลาอะไรเข้าเก็บหมดนะครับเช่นยอเพราะไม่รู้ว่า จะมีปลามาเข้า ไหมในแต่ละหมายแต่ละ จุดที่ลงยอ ยกยอวัดดวง เกาะเหงือกมัน สองตัวครับ เพียนก็ใช้ 4-5 เซนนะครับ5 เซนก็มันจะคาอยู่ ลมคลื่นก็มีบ้างครับแต่ก็ไม่ถือว่าแรงมากครับวันนี้ พอสู้ไหว มาอีกตัวแล้วครับตะเพียน ลุ้นนานมากครับ ปลาไม่ค่อยเข้าย่อครับลมก็เริ่มแห้งแน่แล้วล่ะ อาจจะมีหมายที่สองแล้วครับเมื่อนี้
จับปลาเป็น
ปลาไม่เข้า
ตาเป็นนาทีก็เลยคิดว่าต้องใช้
เปลี่ยนทางครับเปลี่ยนหมายง่ายทาง
ปลาดีด้วยก็ได้
หาจุดไหม กินข้าวกันแล้วก็ เปลี่ยนจุดใหม่อีกเปลี่ยนไม้ใหม่อีกสักรอบหนึ่งวันนี้ยังพอมีเวลา ไปสรุปปลาหมายเลขกันครับ เบิ่งดูนะ เบิ่งดูได้ปลาไก่ เห็นดินตั้มๆอ่ะโอ้
อันนี้ตัวหนึ่ง
สองตัวก็ โอ้ปนี้เงี้ยก็ได้เจ้าดีก็มู <laughs> เวลาหมานก็มูจุ้ย
หัวลำดีตัวนี้
ดินใหญ่ปลากระมังปลากายสองตัวโอ้เดี๋ยวสั่งรู้ให้สั่งรู้ให้
เอาได้ใช่ไหม
โล6 ขีดครับยายลาหมานก็มู
พอรู้
ได้ปลานิ้นใหญ่เสีย แล้วก็ปลากายสองตัว เรียกเวลาก็มูเด้
ย่างไปกัน
ขูเป็นทางรถด้วย
ทาง
ทางรถ
ดงกันนะ
มีป่าเต็มจูครับได้แต่ป่าตะเพียน ของเซนลี่โล4 ขีด ของเซนจู้ได้7 ขีด ได้ปลานิ้นพร้อมของเซนลี่
เอาอย่างนะ
มีของเซนจู้ได้7 ขีด
คือทำเพิ่งหรอ
เดี๋ยวไปรุ่นต้อหมายสองครับมาสวยแล้วมันนี่5 โมงฮอดนี่ก็ เกือบเที่ยง
หาโมงครึ่งลงมันเนาะ
แล้วเดี๋ยวกินข้าวเราไปรุ่นหมายที่สอง ช่วงบ่ายครับ เปลี่ยนหมายที่สองวันนี้ ช่วงเช้าอยู่ท้ายเขื่อนช่วงบ่ายมาอ่างเก็บน้ำซับตะเคียน ลุ้นกันต่อครับ ประเดิมละปลานิลเล็กปลานิลน้อยหนึ่งตัว ช่วงนี้ก็โอ้ยฝางจุ
ดูด
โอ้ปลานิลดินแยงเท <laughs> โอ้ยว่าแต่ปลานิลใหญ่เอาเว้ย ยุบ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 เลย ตัวที่สองครับ ที่สอง ยังศูนย์ป่าพระจุ
จะให้เกาะมันซุน ติดต้นไม้ลาย
เน่ป่า อันน่ะก็มีกับศูนย์เด้อ ไซส์4 เซนก็ ชนแรงเหมือนกันนะครับ
ไปกัน
ว่าป่านั่นจุ
ตาคัก
พุ่นขาดพุ่นโป่งพุ่นเลยพุ่น
โอ้ยขี้ดู
ตัวใหญ่ โป่งคอเลยเนี่ย นุ่ยทีนึงเลย <laughs> มาแล้วครับชะโด รูเบลเริ่มเลย ไม่เห็นตัว เห็นแต่รูขาด ปลาจุ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม ตัวใหญ่ครับ มาแล้วไซส์ใหญ่ตัวแรกของวัน นึกว่าจะไม่เจอซะแล้ว ไซส์ใหญ่ตัวแรก ปิดหนึ่งตัว
กินยัง
จังถึกป่าแท้จุ ว่าแล้วบ่ มันคืนไม่รู้ว่า ง้อถือป่า สีเงียบๆว่ะ ตัวใหญ่อยู่นะบ่ดิ้นแห้งตัวน้อยดิ้นโซตาย หนึ่งตัว มันว่าเป็นฝูงว่ะปลาน้อย ใส่4 เซน ทำปลานิลตากแห้งครับนิลไร้ก้าง อีก ซุ้มนี่คือปลาโดแท้ ว่า ปลานิลปลานิล หมุนย้อนก็จะปลาโด อีกหนึ่งแต้มครับ ไซส์3 ตัวโล ระแวงแต่ปลาชะโดแล้วครับมาแต่ละเทียนย้อขาด เสียเวลา มัดย้ออีก เสียเวลามัดเสียเวลายุ่มย้อ ขึ้นแล้วครับเส้นย้อปลาก็ถึก เล่นแล้วก็ถึกจับ คือแป๊บเดียว เป็นปลามัด เชลลี่ครับอยู่คนละมุม เชลลี่ก็ไม่ค่อยถือคือกันแล้วครับ เวลาอยู่พูน เส้นลา
เยเลีย อ่า คืนแรกเป็นกี่ครั้ง
เวลา
เฮ้ยไม่ได้ยกยั่ว อย่างนี้ละมาเถอะ มานี่ละเนี่ย เนี่ยทุกวันจะมาตัวเราคนละกันอ๋อเนี่ย
ปลาเซนจูนะครับ ตัวใหญ่ตัวนึงเก็บไว้ได้กิน เช้าได้7 ขีด ช่วงบ่ายได้โล6 ขีดเป็น2 โลวันนี้ กี่ลายแท้นี่ได้ปลา2 โล มาหอดไม้ก็ เที่ยงแล้วครับนั่น พูดถึงมาเช้าหรือมาสายก็ถ้ามือหมานมันก็หมานนะครับหมานก็นี่ ผัดว่าถือปลา ดีได้ตัวใหญ่ตัวนึงเซนจูพอได้กิน เดี๋ยวค่อยเบิ่งของเวลากับเซนลี่นี่ได้ปลาพอโล ปลาเจ้า
ตัวใหญ่
โอ้เซนลี่ได้ปลาดุจุ จูได้ตัวนี้ตัวเดียวนี่
เนี่ยมันจะได้หลายมัน
เยลลี่ได้ปลาด้วยนะ
จังอันนั่นสนะ ก็วางอยู่มองเขื่อนหัวข้าวเนี่ยสองเที่ยเที่ยเนี่ยหลัง
เออปลาขาว
เต้น 23ตัว
ขาวแข็งอ่ะ
เต้นออก5ตัวแล้วนั่นน่ะ อย่างว่ามันเกาะอย่างว่ามือนึงมือนึงเพื่อนยกขึ้นพ่อแม่
แสดงว่าปลาเมา
ก็ได้ปลานิ้นที่ละ2ตัว3ตัว
บ่เคยถึงจากเที่ยน่ะบาดละโตเนี่ยจู้น่ะ ว่าแต่พวกเจ้าบ่ถึกปลาจูนบ่ถึกจนน่าเบื่อจนขี้ข้าน
ได้3โมงเพราะที่3โมงนี้ยกได้2เที่ยนะเดี๋ยวแนวทางอยู่ แต่ท้องยกขึ้นได้หลายตัวเป็นทางเว้ยกี่ก็เป็นช่วง
โอ้เซนลี่ได้ปลา ปลาเซนลี่3 โล 5 ขีดมื้อเช้านี่ก็โลครึ่ง เป็น5 โลอยู่ปลาเจ้าของจู้ไล่สี่ไล่2 โลเบ็ดมือ
ได้นี่เด็ก
มาสวยได้ครับมันถือมันก็ถือบ่ได้เกลือมาซ่ามาสวยดอก ที่เขามาซ่าเขาก็ได้ซ้ำนี่แหละมาก็มีพร้อม
แม่น วางลงน่ะจุ่มลงน่ะอัน โอ้ยหมาแล้วมันเนี่ยจังใดยังเสมอสม่ำกันมาแล้วน่ะ
ข้าวหัวแข็ง ถุงงาม
เต้นออกอ่ะเกาะมันอย่างมันเต้นแท้วางที่
เราเบิ่งของยายลาครับที่ได้บ่ได้
ต้นยกเต็มแท้แล้วพ่อแม่ เดี๋ยวนะ
เวลาได้
ตัวก็ยังว่า
โลครึ่งนะครับ
แล้วก็จ้อย
เช้าก็โลครึ่งก็เป็น 3 กิโล
ภาคสองอยู่ได้ จ้อย
โอ้เจ้าชนะไอ้จู้มือไหนเนี่ยนะ จู้ได้2 โลวะ เบิดมือ มุดหลายป่าโอ้บ่ถือดีมได้ตัวใหญ่ตัวนึงไปกินให้ปกกล้องกิน
งานเนี้ยมันเทมันมา
ปลายายลา3 โลครับยายลายายลีได้5 โล นี่ก็พอได้กินครับประมาณเลยมือ หาปลา ช่วง บ่ายอ่างเก็บน้ำครับ ไม่หมานเหมือนเดิม ได้คนละ2 โลคนละโล2 โล
เที่ยวที่สามเพราะว่า
ยายลีได้5 โลวันนี้ยายลาได้3 โลเซนจู้ได้2 โลครับ นี่ก็ มาสวยก็พอได้กินซื้อครับ คลิปหน้าไปหากินไหนจะไปตามรุ่นกันไหมครับ นี่บ่ค่อยหมานเลยมาฮอดหมายกับเที่ยง เย็นหมาย2 เที่ย แต่ปลาพอได้กิน คลิปหน้าไปลุ้นกันใหม่ยกย่อกันแบบนี้แล้วครับวัดดวงไม่รู้ว่าได้ถือไม่ถือแล้วครับ มาด้วยใจรัก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามา ไปติดตามลุ้นกันคลิปหน้านะครับวันนี้จบคลิปแค่นี้สวัสดีครับ